ตอนนี้เนี่ย
<laughs>
มันเบา
เป็นไงบ้างครับหลานเป็นไงนะครับ
อ๋อเป็นภูมิแพ้แล้วก็ติดเชื้อ
ครับผม
ขนาดติดเชื้อในสมองอะขึ้นสมอง
โอ้โห นะครับ
หมอก็ไม่รู้ว่า เชื้อตัวไหน ก็เลยต้องใช้ฆ่าเชื้อแบบรวมๆไป
ครับ ครับอืม
แล้วปกติเนี่ยถ้าเขาไม่สบายเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิไข้ขึ้นมากก็จะชัก แต่พอให้ทานเบต้าไปนะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วป่วยครั้งหลังคือไปเล่นน้ำนาน
ครับ ครับ
นานจนไข้ขึ้น ก็ จากที่เขาได้ทานเบต้าอยู่คราวนี้ไข้ขึ้น40ไม่ชัก
อืมครับ
ซึ่งปกติเขาจะเป็นคน
ไข้ขึ้น
ไข้ขึ้นทีไรชักทุกทีคราวนี้ไม่ชัก
อ๋อ นะครับผม
อันนี้ก็ผลที่ได้จากเบต้ากลูแคน
ครับแล้วก็เรื่องภูมิแพ้นี่เป็นไงครับ
ภูมิแพ้คือ เป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านเลย
อ๋อครับ
แล้วหลานเนี่ยเป็นมากคือว่านอนกลางคืนหายใจไม่ได้จะต้องใช้น้ำเกลือล้างจมูกทุกคืนก่อนนอน
ครับ
ซึ่งสงสารเขาอะพ่นจากข้างนี้ออกข้างนี้ข้างนี้ออกข้างนี้
ครับ
ก็ตอนนี้ไม่ต้องล้างจมูกแล้วแล้วนอนกลางคืนก็หายใจสะดวกขึ้น
อ๋อครับ
ไม่หายใจติดขัดแล้วก็ดัง
ครับแล้วทานเบต้ากลูแคนมานานยังครับ
ก็ประมาณครึ่งเดือนกว่า
อ๋อ ครึ่งเดือนกว่านี่ก็ไม่ต้องไปล้างน้ำเกลือแล้วใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ไม่ต้องล้างน้ำเกลือแล้วค่ะแล้วก็เขาหายใจดีขึ้น
ครับ
แล้วปกติแต่ก่อนนี่ ตัวร้อนอยู่เรื่อยเดี๋ยวนี้ไม่เป็น
ครับอ๋อก็ประมาณครึ่งเดือนเองนะครับและตรงนี้ก็เลยเกิดความมั่นใจในผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะก็เลยมั่นใจ
นะครับวันนี้มาซื้อไปกี่ชุดนะครับ
12 ชุดค่ะ
12ชุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> คุณป้าอยู่แถวไหนนะครับผม
ก็คือ อยู่ทางบางแคค่ะ
อ๋อแถวทางบางแคนะครับ
คือซื้อไปนี่ในบ้านแล้วก็ไปเผื่อสมาชิกด้วยคือเขาเกิดล้มอุบัติเหตุล้มแล้วเส้นเลือดฝอยแตก
อ๋อครับ
แล้วแขนข้างซ้ายเนี่ยมันขยับไม่ได้เริ่มชาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปให้เขา
ครับ อ๋อครับผม
ว่าอันนี้ก็เป็นผลมาจากเพื่อนด้วยเพื่อนเป็นซีสต์งอกขึ้นมา
ครับ
ก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะตรงเต้านมอ่ะก็ทานไปได้ประมาณ
ครับ
9-10 วัน หมอนัดมาโรงพยาบาลพระมงกุฎพอมาตรวจอีกทีนึงหมอตรวจหาไม่เจอแล้วก็เลยเรียกหมอผู้หญิงมาช่วยตรวจว่ามันหายไปไหนแกไม่เชื่อ
อ๋อ
อันนี้คือเขาทานเบต้ากลูแคนทานแบบ3 เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นครั้งละ2 แคปซูล
อ๋อวันละ6เม็ดนะครับ
ค่ะวันละ6 เม็ด6 แคปซูล
6 แคปซูลครับ
ค่ะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งหมอหาไม่เจอ
อืมครับโอ้โหสุดยอดเลย
เนี่ยตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะพอเห็นกับตาคนที่เราซื้อไปให้เขาทานเขาได้ผลอย่างเงี้ยก็ถึงได้เชื่อ <laughs> เข้ามาซื้อวันนี้ก็เลยซื้อเยอะเลยซื้อไปเผื่อเพื่อนๆด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ